นีโอมาร์คลูกจันทร์นะครับตามด้วยนะฮะผู้กำกับนะฮะพี่โจ้พี่นิวและนักเขียนของเราพี่เด่นด้วย โอ้ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านบนเวทีนะครับสวัสดีครับเฮ้อ่ะเชิญนั่งได้เลยครับเชิญนั่งครับมาพูดคุยกันแบบสบายๆวันนี้แฟนๆไม่รีบกลับบ้านกันใช่ไหมฮะ แต่รู้สึกว่างานวันนี้เขา อยู่ค่อนข้างยาวแล้วปิดกี่โมงนะ5 ทุ่มป่ะเขาปิดกี่โมงพอทราบไหมฮะ ตี 2เลยเหรอเสร็จก็ตื่นกันตรงนี้เลยนะครับ
โนไทยนะครับรับบทบอสตันครับ
บอสตันบอสตัน โอ้โห เสียงดัง
โอ้เสียงดังไม่เท่า
เฟมัสสุดๆนะ
ผมเชื่อว่าผมมันจะดังอยู่แล้ว สวัสดีนะครับมาร์คภาคินรับบทเป็นนิกนะครับผม เชื่อป่ะนี่
นี่ของจริง
ของจริงนี่
นี่คือดังสุดเลยรอดูไม่เชื่อรอดูนะ
สวัสดีค่ะ ลูกจันทร์นะคะรับบทเป็นน้ำเชื่อม
เนื่องจากว่าคือเรื่องนี้ เฟมัสสุดๆดังนั้นพอเรากรี๊ดดังปุ๊บเขาแจ้งมาว่าขอรบกวนเปลี่ยนเป็นการตบมือนะครับวันนี้ถูกใจปรบมือแทนนะครับคนค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะ ท่านต่อไปเชิญครับ
สวัสดีครับ โจโจ้ทิชากรก่อทองครับเป็นผู้กำกับครับ
สวัสดีครับนินิวปุญญาจุลศรีครับผู้กำกับครับ
สวัสดีครับเด่นพานุวัฒน์เลขวัฒน์นะครับนามปากกาพานินครับเป็นนักเขียน
โอเคครับแน่นอนเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับในเรื่องราวของ Only Friends ที่เป็นเวอร์ชันนวนิยาย
ว่ามันทำงานในอีกรูปแบบหนึ่งมากกว่าด้วยซีรีส์ที่มันผมว่ามันแรง แรงด้วยแล้วก็ผมตอนแรกคุยกับพี่โจก็กลัวว่าแบบมันจะแรงเกินที่คนเขาจะรับไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วคนก็เข้าใจในฐานะตัวละครจริงๆการกระทำของตัวละครจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้คาดหวังว่าเฮ้ยมันจะดังมากๆเพราะว่าอย่างเราจะเผื่อใจไว้ไม่ได้มั่นใจอะไรแบบนี้อะไรแต่ว่าเราจะเผื่อใจไว้ก่อนไม่อยากจะมาเสียใจทีหลัง ว่าแบบ
แต่ว่ามาร์คนีโอคือเตรียมซ้อมร้องเพลงตั้งแต่ตอนถ่ายทำแล้วนะ
คุยไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า
ซ้อมร้องเพลงคู่แล้วนะ
เราจะเอาเพลงไปร้องที่แฟนมีตแบบทั่วโลก
หรอคุณจะไปก็คือต่อไปรอติดตามได้เลย นีโอมาร์ค World Tour
จะเป็นเพลงเดียวแต่เราแปลงเป็นทุกภาษา
เดี๋ยวอันนี้เราพูดเล่นนะอันนี้หยอกอันนี้เล่นหยอกเล่นนะครับ ก่อนและหลัง Only Friends on Air เนี่ยเป็นไงรู้สึกถึงความต่างไหมแบบอย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยเวลาละครดังอ่ะเราไปเดินตลาดอะไรเงี้ยคนมักจะทักใช่ไหมอย่างผมเนี่ยสมัยเป็นโยวายผมไปเดินตลาดคนก็ทักผมนะ ซื้อผักไหม
โอ้โหพิธีกรอีกแล้ว
อ่ะผมไม่ใช่แค่ระดับตลาด
อ่า
ผมขนาดผมไปต่างประเทศอ่ะตอนนั้นอ่ะขึ้นเครื่องบินอ่ะ
ยังไง อ่า
แอร์โฮสเตสยังทักเลย
ว่า
coffee or tea โอเคพอดีกว่านะครับอ่ะเป็นไงรู้สึกไงบ้าง
ครับก็ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันถูกการตอบรับจาก คนจะให้ความสนใจกับการแสดงทุกตัวละครเลยนะไม่ใช่แค่ว่าผมเนียวลูกจันแต่ว่าคนจะเห็นถึงการแสดงของนักแสดงมากกว่าซีรีส์เรื่องอื่นๆนะส่วนตัวผมว่าด้วยบทที่มันค่อนข้างยากแล้วมันแบบ
ครับ
มันแรงมากๆคนก็เหมือน ยอมรับในความแบบที่เรากล้าลงไปทำเลยแล้วก็เป็นตัวละครนั้นจริงๆมากกว่า
เชื่อไหม
ยังไง
ถ้าเฟิร์สเขาตังนั่งอยู่เนี่ย
ยังไง
กูว่าไม่ได้ชอบดาดฟ้า
แต่เมื่อวานเขาตังเล่นดีจริงๆเอ้า
แต่ว่าเขาเล่นดีมากๆ
อะไรนะ ยอมรับเลยต้องยอมรับเลย ผมเข้าไปตอบในแท็กนะ
คุณไม่เห็นฉากในตำนาน
โอ้ โหยังหาย
ผมเห็นไอ้ที่ว่ากูก็คิดถึงมึงเหมือนกันกูก็เห็น
คุณไม่คิดจะเชยชมกันหน่อยเหรอ
จริงๆอ่ะฉากนั้นมันจะมาก่อนฉากที่เข้าตังเล่นตอนสุดท้ายใช่ปะเราอ่ะปูให้ดีว่าเราปูอารมณ์ คนดูดีปุ๊บเข้าตังก็แค่แบบเหมือนต่อยอดให้เราอ่ะคือต่อยอดถูกต้องคือถ้าเราเริ่มไม่ดีอ่ะเข้าตังไม่ถึงแน่
อยู่แล้ว
เราไปให้ถึงก่อนปุ๊บทีนี้เข้าตังเลยง่ายเลยบางคนอินง่ายไง
เพราะว่าคนมันได้มูดที่มันเศร้าอยู่แล้วพอไปเห็นเขาตามปุ๊บจากที่เล่นปกติก็โอ้เฮ้ยดีใจ
ก็ดีเฉยเลยดีเลย
เออ
เหรอวะ
เปล่าไม่
ไม่ก็จะเป็นดาดฟ้าแหละที่ชอบที่บอกว่าอยากให้ทุกคนได้ดูซีนดาดฟ้าว่าเรา
ใช่
รู้สึกว่าซีนนี้มันเป็นจุดไคลแม็กซ์ของตัวละครบอสตันด้วยไม่เคยอ่อนแอให้เห็นเลยใน
ครับ
10 EP ที่ผ่านมาแทบไม่มีมุมอ่อนแอของมันเลยจะมีความแบบไม่
กูไม่แคร์อ่ะ
โก แคร์อะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับแล้วก็เมื่อวาน on air EP 10 คือมันคล้ายกันมันยังไง
เอาอย่างแรกก่อนเลยก็คือ นีโออ่ะเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเขามีของอ่ะเขามีของเขาดูเป็นแบบ
เป็นของที่ดีไหมฮะหรือว่า
ของไม่ดีแล้วก็มารีไซเคิลใหม่
ของดีของดี
ไม่ใช่ก็คือเราคิดว่าเขาเป็นนักแสดงที่น่าสนใจตั้งแต่คือเราก็จะเห็นเขาตั้งว่าเป็นแบบบทแบบตลกโปกฮาสร้างสีสันอะไรอย่างนี้แล้วเราก็จะเห็นพัฒนาการเขาอีกทีในคาดที่แบบพอเขาเล่นนิ่งลงเงี้ยแล้วพอหลังๆที่เขาแบบเริ่มแบบ
ครับ
up ตัวเองแบบออกกำลังกายขึ้นมาหน่อยแล้วก็เห็นว่า
ไม่ได้ตั้งใจนะออกกำลังกายไม่ได้ตั้งใจอัพตัวเองแต่แบบดูดีขึ้นเองอะไร
หลังๆใช่ไหม แฟนๆช่วยซื้อเสื้อผ้าให้เขาหน่อยนะเขาขาดเสื้ออย่างแรงเลยนะฮะทุกวันนี้ลงไอจีไม่มีเสื้อผ้าเลยอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ลงแล้วทุกครั้งที่มาลงกด report มันจะมีแบบเฮ้ยนี่มันต่ำกว่า18ดูได้ไหมเนี่ยแม่งลงแต่แบบนี้เดี๋ยวจะกด report
โอเครับไปก่อนเ
ช่วยตอบคือไม่แหละเราก็มองว่าสองคนนี้มันเป็นคนที่มีของอยู่แล้วมาร์คเราก็เล่นในวาร์ปเอฟเฟกต์แล้วเราก็รู้สึกว่า
ครับ
เราชอบกับการที่จะให้ได้เห็นนักแสดงที่แบบมันได้เปลี่ยนบทบาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วสองคนนี้มันก็แบบ เปลี่ยนจากความตลกขบขันเป็นแบบดราม่าเลยหรืออย่างมาร์คเนี่ย ต้องเล่นเป็นคนตัวเล็กไปเลยอ่ะ ซึ่งมันก็ทำออกมาได้แบบน่ารักน่าชัง
ซึ่งปกติคุณมาร์คก็เป็นคนแบบว่าคูลๆอยู่แล้วป่ะ
เป็นคนเท่ครับเป็นคนเท่
เออ
ส่วนคนจริงนี่ห่างไกลตัวผมมากแล้ว
ใครบอกมึง
คนนี้กับผมนี่คนละเรื่องเลยนู่นนี้เขานั่งอยู่นู่น
ทำไมอ่ะ
ตัวละครนิกคืออันนี้คือพี่นิวคือนิกในเรื่องหมายถึงว่าชีวิตของพี่นิวคือนิกเลย
เหรอฮะใส่ความ
เพราะว่า Only Friends สร้างจากเรื่องจริงของพี่นิว
Based on story
อ๋อเหรอ
นั่นคือเรื่องจริงพี่นิวคือผมเล่นเป็นตัวละครพี่นิว
งั้นถามพี่นิวต่อเลยเป็นไงฮะเขาถ่ายทอดความเป็นนิวได้ดีไหมฮะ
ได้ดีได้ดีได้ดีไม่แต่จริงๆจะบอกก่อนว่าคือจุดเริ่มต้นมันมาจากเรื่องความสัมพันธ์ที่เรา เริ่มต้นมานี่แหละแต่ว่าพอในอยู่ในกระบวนการทำบทอะไรเงี้ยบทมันก็พัฒนาไปจนแบบจนนี้มันก็เป็นเรื่องของตัวเองแล้วมันก็ไกลจากเราแล้วประมาณนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอในขณะที่มามันเล่นอะไรเงี้ยคือบางฉากเราก็จะเห็นว่าทำไมเหมือนกูเลยวะ
ฉันจำได้
ไม่เหตุการณ์จริง
มีฉากหนึ่งฉากที่เธอไปเคาะประตูห้องน้ำแล้วก็ไปคุยกับเขาอะ
เออ
นางแบบจะร้องไห้เลยฉากนั้นนางแบบพี่โจ้
ทำไม ฉันเคยทำ
ฉันเคยทำ
หรือแบบฉากที่โดนผลักที่โดนแบบโดนสะบัดก็คือพี่นิวโดนจริงๆเลย
โดนผลักอะไรอย่างเงี้ย คือเราว่ามามันเหมือนมันคืออันนึงที่อยากชมจริงๆเนาะก็คือ
เออ ครับ
ทั้งมาร์คโยหรือลูกจันอย่างเงี้ยคือสามคนร่วมนักแสดงทุกคนอย่างเงี้ยคือเขาทำการบ้านมาตีความมาอย่างเงี้ยอย่างพอมาร์คพอมันทำการบ้านมามันตีความมาแล้วรู้สึกว่า มันใช่ว่ะแล้วพอมันออกมาแล้วรู้สึกว่าเราจับต้องได้จนทำให้เรารู้สึกแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่เคยไปบอกมาว่าเฮ้ยมาร์คต้องเล่นเป็นกูแบบนี้นะต้องเล่นเป็นพี่แบบนี้ต้องตัวเล็กแบบแม่ไม่เลยเราให้อิสระกับมาร์คในการเล่นเป็นนิกมากอะไรเงี้ยแล้วบางจังหวะแม่แบบใช่ว่ะ
ครับ มันต้องรู้ทุกอย่างรู้ความรู้สึกความต่อเนื่องอะไรไม่มีจะมาทำไมอ่านบทหน้ากองเงี้ยมันจะไม่ได้ feel ทุกคนจะไม่มีมาแบบอะไรนะพี่พูดว่าอะไรนะไม่มี
ไอ้นิโอไม่เคยเห็นไม่ผมทำงานมาไม่เคยเห็นมันอ่านบทแบบหน้ากองเลย
แล้วเคยเห็นมันอ่านบทที่บ้านไหม
ในซีนเลยมันอ่าน มันหยิบขึ้นมาอ่านในซีนอย่างนี้เลยแล้วมันก็แอบไปใต้เตียงแล้วพอมันลืมมันก็หยิบขึ้นมา
แต่ทำการบ้านมาก่อนแล้ว
ยาว
อ๋อไม่มี
เอ้ยแต่จะชมอย่างนึงเป็นคนที่บทแม่นมากเป็นคนที่บทแม่นมาก
บทแม่นพูดไม่ติดขัดพูดแบบไม่ต้องเว้นวรรคด้วย
อันนี้จริงบทแม่นไม่พูดไม่ผิดเลยแต่ไม่สื่อสารอะไรเลย มีแต่พูด อันนี้ตลกเลย
ไม่เพราะว่าแบบต้องบอกว่าคนเขียนบทเรื่องนี้ค่อนข้างใจร้าย
ทำไมฮะ ตาโตแล้วพี่เด่น
จะให้พ่นทีโอ้โหสี่ห้า dialogue อะ
เออ
แบบโอ้โห
จริงๆแต่ละครเรื่องนี้ค่อนข้างยาก
คือความ คือตัวละครมันแบบมันพ่นมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องพูดยาวๆ
ยาวแล้วพี่นิวเขาก็ไม่ชอบให้มาเว้นวรรคอีกแล้วเขาก็ไม่ชอบให้คัดอีกไม่ชอบให้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ยังไง
ไม่รู้ว่าก็ต้องรอดูอ่ะ อันนี้อยากให้เป็นลุ้นกันดีกว่าไม่อยากให้ spoil กัน
แต่ว่าแนะนำว่าจริงก็ผมว่าค่อยๆอ่านไปก็ได้นะแล้วพอซีรีส์จบเราค่อยไปจบกับนิยาย
ใช่ใช่ใช่
รู้ก่อนไม่สนุกหรอก
รู้ก่อนไม่สนุกหรอกนะครับทีนี้ถามทีมนักแสดงมาดีกว่านะครับเป็นยังไงบ้างอย่างแรกพอรู้ว่าจะมีออกมาในเวอร์ชันของนวนิยาย
ตกใจเพราะว่าไม่เคยเล่นซีรีส์ที่ส่วนมากจะเคยเล่นแต่แบบมีนิยายมาก่อนแล้วก็ถูกมาทำเป็นซีรีส์แต่พอเราเล่นไปแล้วเอ้ยของเราไม่มีนิยายออกมาที่มันเป็น original ของเราเองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีหน้าเราจริงๆในปกหนังสือที่เป็นเรื่องราวที่เราเคยเล่นไปรู้สึกดีรู้สึกแบบมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นประสบการณ์ที่ดีของเราเป็นแบบถ้าเรา ผ่านเวลาไปปุ๊บแล้วเราหันมาเห็นหนังสือเล่มนี้เป็นนิยายของเราเองรู้สึกแบบเฮ้ยมันเป็นนิยายของเราเองเลย
นะครับ ลูกจันเป็นคนชอบอ่านหนังสือไหม ปกติแล้ว
ไม่ชอบค่ะ
<laughs> เต็มปากเต็มคำเคยแบบอ่านพวกนิยายหรือนวนิยายอะไรแบบนี้บ้างไหมครับ
จริงๆตอนเด็กก็อ่านแบบพวกนิยายรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแบบก็คือดีใจมากๆรู้สึกแบบไม่เคยคิดเลยอะว่าจะมีแบบซีรีส์ที่เราเล่นแล้วก็มาทำเป็นนิยายแล้วก็ มีหน้าเราอยู่บนนั้นด้วยอะเออใช่ค่ะ
อืม
รู้สึกว่าเออน่าสนใจมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเนื้อเรื่องอะ มันจะต้องมีความแตกมันจะต้องมีอะไรที่มันมากกว่าในที่เราดูในซีรีส์แน่ๆอะ
ใช่ใช่เพราะว่าเราก็ไม่
มันละเอียดมันต้องแบบ
นะเราจริงๆที่ถ้าเอาหนังสือนี้มาทำเนี่ยเราก็ทำได้100 ตอนอ่ะ
เอาเหรอเพราะมันจะขยายได้ถูกไหม
ขยายโลกไง
ในนิยายมันขยายได้
100 ตอนพูดเวอร์ไปว่าคุณโจโจ้คุณจะไปทำ100 ตอน
จะเล่นอะไรกูจะเล่นอะไรกู
100 ตอนได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าอยู่หลังเวที มาร์คถามพี่โจ้อะไรรู้ป่ะมี Only Friends 2ไหม
มีไหม
มีแต่ไม่มีแก
ไม่มีมา มีเอาที่เป็นสอนมีแต่ไม่มีจานแล้วจ้ะ
อันนี้ไม่รู้อันนี้เล่น
ก็คือเดี๋ยวเปิด EP 11 เราจะเห็นฉากที่ บอสตันผลักนิกตกจากหลังคา
ตกดาดฟ้าแหละไอ้ที่จูบกันคือไอ้มันเป็นภาพในภวังค์
อ๋อคือจูบเสร็จปุ๊บผลักเลย
พังเลย
จบ
จบ
ง่าย
อ่ะพี่เดียวยังไงบ้างคุณปกติเป็นคนอ่านหนังสือไหมถามเดียวก่อน
โอ้ ไม่อ่าน
ปกติไม่ค่อยได้อ่านหนังสือ
ใช่ไม่อ่านเลย
พี่เดินเข้ามาทางเข้าเลยเขาบอกมันเดินเดินไง เป็นไรวะได้กินหนังสือแล้วแม่งง่วงวะ
แล้วมันเป็นจริงๆนะได้กินหนังสือแล้วมันรู้สึกว่ามันง่วงมากแล้วตอนเด็กเนี่ยผมก็เคยพยายามที่จะอ่านนิยายเหมือนกัน
แล้ว
ไปซื้อมาแล้วมันแป๊บเดียวมันหลั
ทำไมอ่ะเขา
มันไม่รู้เรื่อง
พยายามอ่านแล้ว
พยายามอ่านแล้วมันเราไม่ใช่คนที่จินตนาการเก่งอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วแต่พอที่แบบซีรีส์ของเราเองได้ไปอยู่ในนิยายก็รู้สึกโอ้โหดีใจว่ะแบบได้ขึ้นปกหนังสืออะไรเงี้ย
แต่ว่าเล่มนี้คุณต้องอ่านนะ
อะไรนะ
คุณต้องอ่านนะเป็นนิยายของคุณอ่ะนวนิยายของคุณอ่ะ Only Friends อ่ะ
ได้แต่ผมว่าอาจจะจบนานหน่อย
แต่เรื่องนี้มันไม่หลับแน่นอนเพราะว่ามันแบบบรรยายแซ่บ
ใช่ใช่แต่อ่านมา
ตาตื่น
ตอนนิดเดียวก็โอ้โหก็งงอยู่
เพราะว่าในไลฟ์ที่เราอ่านกันไปมันมีสถานการณ์เดียวที่มันขยายแบบ
ใช่ใช่
มากๆมันขยาย
นะครับ
คำในหัวตัวละครขยายสถานการณ์ตรงหน้าจริงๆแบบรู้สึกว่าสนุก
ใช่
นะครับ
เพลงอะไร
เดี๋ยวนะมันคือตรงไหนดีวะอันนี้มันบรรยาย โอเค ผมยืนอยู่บนดาดฟ้าของโฮสเทลต่ำลงไป6ชั้นรถของไอ้ตั้นจอดอยู่ เห็นแค่ตอนมันเข้าไปรอท็อปจนกระทั่งท็อปเปิดประตูขึ้นรถ มาจนถึงตอนนี้ไม่ต้องเห็นภาพไม่ต้องใช้จินตนาการซ้ำก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะเสียงร้องครวญครางผลัดกันเรียกชื่อกันและกันมันดังก้องอยู่ในหูของผมฮะ ก่อนเข้าปาร์ตี้ผมถามยืนยันกับไอ้ตั้นว่ามีคนถามว่าเป็นอะไรกันจะตอบยังไง ผมให้โอกาสมันแล้วว่ามันจะเผยท่าแท้ออกมาหรือจะยังโกหกว่าผมเป็นคนโปรดของมันทั้งที่มันมีไอ้ท็อปอยู่ในใจ พอได้ยินคำตอบเคลือบน้ำตาลอาบยาพิษ ผมจึงตัดสินใจได้ อาศัยจังหวะที่มันลงรถหย่อนเครื่องอัดเสียง ของที่ร้านเอาไว้ที่ช่องข้างประตู ดังนั้นทุกคำทุกหน่วยเสียงที่มันพูดคุยหรือเปล่งออกมา ไม่เป็นศัพท์จึงถูกส่งสัญญาณมาดังอยู่ในหูฟังผมตอนนี้ ชัดแล้ว กูไม่ใช่คนโปรดของมึง จู่ๆผมก็นึกถึงข้อความในแฮชแท็ก FWBBKK ขึ้นมาฮะ ถ้าเขาจะรัก อยู่เฉยๆเขาก็รักค่ะ ถ้าเขาไม่รักต่อให้เอากันสักกี่ร้อยกี่พันครั้ง เราก็เป็นได้แค่ตุ๊กตายาง น้ำใสๆค่อยๆไหลลงจากหัวตา พร้อมกับหยาดฝนรวยรินชโลมร่างตุ๊กตายางตัวนี้จนเปียกปอน
อุ้ยเป็นไง พ่อตุ๊กตายาง เปลี่ยน
ตุ๊กตาทองเนี่ย
ยังไงแต่มันก็ให้ feel นะ
เมื่อกี้ก็ฟังเดี๋ยวพี่โจเล่าจินตนาการเมื่อกี้กำลังทำท่าอะไรอยู่ก็ได้ เห็นปะนี่คือการจินตนาการมันสนุกเขาบอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าการเรียนรู้นี่ก็ต้องซื้อหนังสือนี้
เป็นไงล่ะมึงเลยไม่เรียนเลยได้ไง
หรือจินตนาการอย่างเดียว
อยู่บ้านนั่งจินตนาการว่าคุณรวยว่าคุณรวยไหมไม่รวยสักที
ก็การันตีได้เลยนะคะว่านวนิยายเล่มนี้เนี่ย สนุกมากแน่ๆนะคะ ก็คือจากซีรีส์ที่ดูเนี่ยก็คือสนุกมากๆแล้วใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยคือรับรองเลยว่าจะได้เห็นอะไรเยอะแยะมากมายนะคะที่
ได้รู้จักน้ำเชื่อมมากขึ้นด้วย
ใช่ ใช่ค่ะที่ไม่ได้เห็นในซีรีส์แน่นอนค่ะ
ครับผมบอสตันนิก
ครับผมก็ อยากฝาก ทุกคนฝากมาแล้วรู้อยู่แล้วว่าข้อดีของ ซีรีส์นี้มันทำอะไรได้บ้างผมจะบอกข้อดีของสมุดอีกอย่างนึงแล้วกันว่าสมมติว่าถ้าคุณมีเครื่องซักผ้าหรือว่าคุณมีเตียงที่มันไม่เท่ากัน สามารถนะ คุณอ่านจบแล้วคุณสามารถไปหนุนขาเตียงหรือว่าคุณไปหนุนเครื่องซักผ้าได้มันมีประโยชน์ตรงนั้นได้อีก
โอ้ยอย่าไปขนาดนั้นเลยผมว่าอ่านจบปุ๊บคุณอาจจะต้องใส่กรอบแล้วก็แขวนไว้ที่ผนังบ้านก็ได
นี่ผมบอกประโยชน์ใช้สอยมากขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าก็อยากให้เนื้อหามันดีกว่า
้ ครับ
เนื้อหามันดีกว่าการใช้งานแบบนั้นอยู่แล้วอยากให้ทุกคนได้ลองอ่านดูเพราะว่ามันมีอะไรที่มันอธิบายมากกว่าในตัวซีรีส์อย่างแน่นอนนะครับครับฝากด้วยนะครับ
โอเคนะครับบอสตัน
คิดอยู่
ขอสาระขอสาระ
อะไรนะ
ขอสาระ
ไม่มี ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็อยากฝาก ผมไม่บรรยายหรอกว่าสมุดเล่มนี้มันดีขนาดไหนคุณดู
สมุดหนังสือ
นวนิยาย
อะไรนะวนิยาย
โถ่เอ้ย ผมไม่บรรยายหรอกครับว่าหนังสือเล่มนี้ดีแค่ไหนดูจากซีรีส์เอาถ้าซีรีส์มันขนาดนี้หนังสือพวกคุณมาจินตนาการเองฉากไหนที่คุณมองว่าเฮ้ยไอ้นิกมันเล่นไม่ถึง คุณก็ไปจินตนาการเองให้มันมากขึ้นให้ได้อรรถรสมากหน่อยอะไรอย่างนี้ก็อยากให้ทุกคนไปอ่านดูอยากให้ไปจินตนาการแล้วก็อยากเห็นหน้าพวกเราตลอดเวลาด้วยนะครับ
ครับผมนะโอเคใครยังไม่ได้ซื้อนวนิยายนะครับ Only Friends เพื่อนต้องห้ามนะครับไปได้เลยที่บูธของ GMMTV นะครับในงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 28 นะครับแล้วก็แน่นอนจริงก็จะมี นักแสดงจาก GMMTV มาร่วมงานเรื่อยๆนะครับติดตามได้นะครับตามโซเชียลมีเดียของ GMMTV นะครับวันนี้สนุกสนานมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับทีมนะผู้กำกับนักเขียนนะครับพี่เด่นพี่นิวพี่โจ้นะครับขอบคุณครับ นอกจากนี้นะเสียงกรี๊ดดังให้ทีมนักแสดงด้วยนะครับนีโอมาร์คและลูกจ้า ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
บ๊ายบาย
เขาขอรูปนึงก่อน
อะไรจ๊ะ